ครับผมสวัสดีครับเช้าวันที่ 30เด้อครับเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งได้อว่าเขาเจ้าสิเฮ็ดอีหยังกันนะครับผม นะพลยพลพาเฮ็ดอีหยังแต่เช้า เพิ่นบ่ฟ้าวบ่ฟัง เพิ่นสิไปใส่
ควรจะพาขึ้นแต่เช้า
ให้เจ้ารอยอองตองโออองลอง <laughs> อองตองไงพี่นาทีไง <laughs> อองตองพี่นาทีไง
ลุงจะพาขึ้นไป
เหนื่อยใจ วันนี้เรามีผู้ช่วยแล้วครับ
ขัดพระพรหมตอนเช้า
ผู้ช่วยเรามาแล้วนะค้รับ
ให เจ้าหอยอองตอง
อันนี้คือคนที่พ่นครั้งก่อนที่เรา ขัดไม่ออก
มันรับผิดชอบมันหนีไปครับมันพ่นไว้ก่อนแล้วมันก็หนีไป แล้วเราต้องมานั่งขัดกันนี่เอฟ
โอ้ นะครับผมก็ ทำพิธีนะจุดธูปขอขมา
ทุกวันต้องขึ้นต้องจุด
ทุกครั้งนะครับผมนะ เอา ไอ้นะครับผมหลังจากลุง จุดธูปแล้วก็จะเป็นพินาทีนะครับผมเราไม่จุดนะครับ <laughs> เราไม่ขึ้นนะครับ
ตัวอย่างความสูงมันบอจะสารภาพมาก
<laughs> เราไม่จุดเราไม่ขึ้นเอ้ยไม่กลัว
เพื่อเพิ่นจะให้พรเด้
แปลที่ทุบดิ
หืม
แปล
อ๋อไม่จุดครับ
กาแฟ ถ้ามาห้องเปล่าแฟ
ไปแล้วครับผมไปแล้วครับช่างคนแรกครับขึ้นไปแล้ว นะครับขึ้นไปแล้ว
ทำแกลูกเออลูกมาทำดูไม่สวยงาม
เอามาให้ยังพี่ เอาไป
เอาไปชาร์จ
เสียบชาร์จเด้อ
ที่สถานที่เดิมอ่ะ
นู่นน่ะที่เรามาเมื่อคืน จะเป็นเปล่า
เป็น เดี๋ยวเทียบเป็นเลย
เออไม่เป็นไรเอา
เทียบเป็นได้ไง
เออมีลูกสองแล้วใช่ไหม
โอ้มีลูกสองแล้ว
<laughs> มีลูกสองแล้วเสียบเป็นใช่ไหม นั่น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  นะครับบาวเตอร์
ปลั๊กไฟเสียบยัง ปลั๊กไฟ
เดี๋ยวไปยังคือเดียว คือมีสองมืออยู่
สองมืออยู่
นะครับผมก็
รายละเอียดคือมันไม่แรกคือใส่
นะ
มีโดมบ่รายละเอียดอ่ะ ดูไว้ใส่โดรายละเอียด ถ้าบ่เท่ากับผมเลยสองตัว
ครับผม
เสียบยังปั๊มที่ว่าทำงานเถอะ
ขึ้นไป ขัดพระพรหม
อยู่ใต้แท่นนั่นละ
อันนี้กำลังขัดสี เก่าออกนะครับผมเดี๋ยวลงสีใหม่นะครับพ่น เอาบัวลุ่งหรือว่าถ้า น้ำยา ไม่มีสัญญาณตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียก ก็ตอนนี้ก็พ่น <coughs> เห็นปะ
ลง ลุงบักไงเหลือซ้ำนี่เด้
ปามานู่ที่ล่ะกูบ่มีเบอร์นู่บ่ กูไว้แบบเวลาไปหันไปนี่
แตกแต่เรา
ฮะโอ้ยคนถ่ายคลิปอยู่ไหม เจ้าบ่คือเจ้า
แตกแต่เรา
แตกแต่เราแต่เบียร์
บ่คือมีหน้าที่เลยกินโคก
หาตะโคกมาให้คือ
<laughs> ยังได้ลากาแฟนะครับ
ไอ้กระจายไปไหนผมถือกระจายแล้ว ตักใจก่อน กระจายละเอียดไหนกระจายยาบอ่ะ
นะครับผมก็ ทำงานคือเก่าครับผมคือเก่าครับคือเก่า ขอเห็นมันอยู่ไส ดิ
ขึ้นออกเลยบัดนี้
โอ้ เชื่อดอกซาโพด
ลุง กุญแจ บ่ได้กุญแจไว้ในกระเป๋า
นะครับผมตอนนี้ก็พี่นาทีนะครับผมกับลุงพลนะครับผมขึ้นขัดพระพรหมนะครับผม วันนี้ จะขัดพระพรหมให้เสร็จนะครับผมเนาะ FC ทุกท่านนะครับผม
ฟ้า
คุยกันอีก
อีฟ้าอีฟ้า
ให้เจ้า
ตรงนี้ก็เย็นอยู่เนี่ยเนาะ
เย็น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 เยอะ มาตากแดด เอา
ต้องไม่แตะ พี่ไม่ใส่ตรงนี้ มือพี่จับมันก็ภาพดำดูเกลือ
มันเป็นคราบเด้ใส่ถุงมือนะ
ครับเดี๋ยวให้เงาน่ะเอาบัตรโซ่มาครับ
เออ
แต่ว่าจังไดก็ได้ลงสีอยู่
แต่สีนี้ก็ดีนะ สีนี้
เอาบัตรโซ่มาคัดเหลื่อมเลย
เออ
เอาก็ล่ะ
เอา <laughs> ถ้ามันเอาสีนี่วะ ถ้ามันว่าลงหลักท่อง นี่ครับ ก็ นะครับขึ้นขัดเหมือนกันนะครับขัดพระพรหมนะครับผม ในเซต
ออก
เป็นหยัง
กดเศร้าแต่ว่าจะกดหยุดกดเศร้า
ดูขอพักกัน
โอ้ยดอก
ต่ออีกบ่
ว่าเมื่อกี้เจ้าของเสียไอ้นะก็ได้สิกดหยุด
อ๋อ
โอ้ นะครับตอนนี้ก็ บูรณะพระพรหมนะครับผมเนาะ
โกตื่นยัง คุณตุ๊กกี้ปล่อยยี่โกไปยัง
ตุกกี้ยัง
เอา
ไปโทรหาข่อย
กอดรัดฟัดเบี่ยงกัน
ฮะ
ไปโทรหาข่อย
อยู่นั่นแหละ
<laughs> อิจฉา
โทรหากระดาษทรายนี่แหล้ว
อิจฉา
มีบ่คนโทรหาข่อย
เออ
รถขับรถอยู่จะได้ยินบ่คนมันขับรถใหญ่ได้
โอ้โห <laughs>
ขึ้นไปเห็นน้ำเราเนี่ย
โอ้ยเต็มแล้ววินาทีก็เต็มแล้ว
เออวินาทีผู้เดียวก็เต็มแล้วนะ
เจ้าขึ้นไปสี่คนพุ่น
มึงแน่ใส่ถุงมือกูถือทางนะโอ้ขาโห
มืออาชีพมืออาชีพ
นี่ใส่เสื้อขยันนี่
อยากให้เงาหน่อยคือบัตรโสประสานเลย
บ่หลาพอดีลงหลักอยู่ โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ